เขารู้ว่าคุณเขินเขานะ และเขาก็ชอบแกล้งให้คุณเขินเขาด้วยเออ ถามว่าเขาเขินคุณไหมเขาเขินคุณบ้างเล็กน้อยเออนะ แต่เขา happy และมีความสุขมากกว่าที่ได้เห็นคุณเขินเนอะเวลาคุณเขินแล้วมันน่ารักดีความรู้สึกของเขาอ่ะเออ เขาก็เลยชอบแกล้งให้คุณเขินส่วนเขาก็เขินคุณเล็กน้อยแหละเออนะเขินแหละไอ้บ้าเอ้ยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขินแหละเขินคุณอยู่นะแต่ว่าคนที่เขินมากกว่าน่าจะเป็นคุณเขาก็เลยบางครั้งบางทีเขาจะชอบแกล้ง นะชอบแกล้งให้คุณเขินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขินแหละแต่เขาเขินน้อยกว่าคุณเพราะคุณอะเขินและแสดงออกชัดเจนเขาอะมีเก็บอาการอยู่บ้างเนาะแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยเขาก็จะมองว่าคุณอะเขินมากกว่าเขาด้วยแหละเออ นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เขินและแสดงออกชัดเจนนะคือคุณนะเออแต่เขาก็เขินคุณแหละนะเขินคุณเหมือนกันนะเออเขาเขินคุณบ้างอยู่เหมือนกันแหละนะเออโดยเฉพาะเวลาที่คุณเขินเขาเนี่ยเขาก็จะยิ่งโคตรเขินมันแบบว่าเอ้ยมันน่ารักจังเลยอีบ้าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาเขินคุณนะแต่เขาชอบแกล้งให้คุณเขินเขามากกว่านะเออแล้วเขาก็ happy อ่ะเขา happy นะเวลาที่คุณเห็นคุณคุณเขินเขาอะ happy นะมีความสุขอะ เออดูเขามีความสุขที่ได้แกล้งคุณ เขามีความสุขที่เขาเห็นคุณเขินเขา โอ้เนาะเออใครแล้วนายคุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ